สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนสีสวยๆจักหน่อยพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
มาเหมือนเดิมครับไม่ใช่คำหมากไง
จ้า
คือว่ายายหูไม่ใช่คำหมากไงบ่ได้มา
จ้าแม่น
แล้วลูกเรามา แล้วอ้ออีสานซิตี้
ส่งทายาทมาแทน
สวัสดีพี่น้อง
ไม่ใช่คำหมากไงบ่ได้มา
กำลังเอา
อ่ะรุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องครับหาเก็บเห็ด
คุณนะคน
แต่มาเห็ดออกที่ยายคนขึ้นหลายแต่
มันได้ตีเพิ่นไหม
เดี๋ยวไปทางพี่
ศูนย์เรียนรู้พะนะ
นะ
ดอกแรกแหกมัน
จักคนใดบ่ นี่เขาคนกลแม่กินนู่น
ยังน้ำผลกันกัน ให้เขาไข่ อ้าวผู้ใดที่ได้ดอกแรก
ฮะ
บ่พอจักดอกพี่น้อง
อสมครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง
นั่นน่ะ มาเด้อจ้าแม่แสน
เอาอสมเจิมก้อนหมูพี่น้อง
แม่แสนใส่ก็แม่วันศิลป์บอกให้
เปิด แนวเสียนยาสู
แม่น้องไอเอิ้นแม่แสนยโสจ้ะได้แล้วดอกหนึ่งนี่เฮ็ดไข่จ้ะ
จัดไป
ไป มาในห้องก็
ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง ไปมานำกันครับพี่น้องวันนี้ แม่น้องไฟเคลียร์พอเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไปตามไปดูครับพี่น้อง โอ้มันนี่เห็ดกระติดคนหลายก็เห็ดไป
คน
โอ้กำลังโผล่ตัวนี้ พี่น้องนี่
เห็ดไข่จ้ะ มาเด้อกวนเอ้ย
บูดอกแรกแห้งมา
มาอยู่กันตาแม่น้องไผ่เด้อ
เอาขวนใหญ่มากบ่ได้เลยครับมันหนัก ครับพวกคนมีดพวกคนเสียมพี่น้อง แต่ว่าหาเห็ดท่านี่พออยู่พี่น้องเอ้ยคนหลายก็เห็ด คนหลาย ปาดเห็ดอิหยังพี่น้อง เต็มขอน เห็ดหยัง
อันว่าจังสี่ก็บ่ได้ ถ้ามาสวย
ใส่
ก็เปลี่ยนเอาเบิ่ง
หมอกำลังโผล่
นั่นน่ะคันบ่จังสี่ก็บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้องเพราะว่าเฮามาสาแม่นบ่ล่ะว่าปุ๋ย
โอ้ยบ่ทันเพิ่นผู้ แสดงว่าเห็ดออกอยู่ได้คือเนาะ
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่
นี่
นั่น
เห็ดแดง
ขาเด้อพี่น้องนี่ สามดอกจ้ะแม่น้อย สี่ดอก
เอาเห็ดว่าคอยออกพี่น้องยายหูงูมาใส่แม่กินนู่น
คนมันกินนู่น
ก็คือหูใหญ่แต่ยาย
กินนู่นแดง
กินนู่นแดงใหญ่ติ พูนเป็นบ้าลงไป พูนพูนว่าคือเลิกแท้ พ่อตัว
จับมันได้ไง
โอ้ย ใส่ โอ้ยกำลังโผล่ กำลังโผล่
ไฟ มันกำลังขึ้น กูรู้
อืม
นี่ค่อยๆหน่อย นี่ดอก
ใส่
นั่น
ตาดีแต่บุ้ยโอ
เออบ่แม่นในบอก
้ย
พวกร้อยได้ช่วงรับ
นายบักมี่
ในบอกมีผู้ใดมาถิ่มไปนี่
เฮ้ย
โอ้ยนึกว่าเฮ็ดไข่เนาะ
แสดงว่าไม่ใช่สี
ไอ้เฮ็ดสีมาถิ่มในบอกมีไว้ในโคกบังแน่
ฝังไว้
ตายซื่อๆเกิดอยู่นี่เด้อนี่
เอา
ก็แน่ในบอกมีเลย
ไป อืม
มันก็คือเฮ็ดไข่อีหลีได้เหรอ
ไปได้ยักดอกไป
บ่
ไปรอพระอีกโคกหนึ่งพี่น้องเลย
ได้ดอกกล้วย แค่
ไม่ยังแม่น้องไผ่ ไม่ยังย้ายหูมากองก้นดูสูงครับแก
อ้าวคือยาไกลไปหนีอยู่หั่น กำลังเกิด
ไป โอ้นี่กำลังโผล่เพื่อตาดีแท้ล่ะ
กำลังงามๆนี่ กำลังงาม
พี่น้องเอ้ยวน ขึ้นมาขึ้นมา
เอามีดมาอยู่เด้
เออเอาจากใส่เสียม นะครับพี่พ่อน้องครับขึ้นโคกขึ้นเราเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนสีเที่ยงๆจักน้อยครับพี่น้องจ่อเที่ยงแล้วละ ผู้ก็พอเฮ็ดใจหูกับก้นแม่งขี้นู่นพี่น้องบ่ให้เพิ่นซาวเฮ็ดพวกพี่น้อง ได้ว่าย่ายแม่งขี้นู่น
ย่านหอด
นั่นฮอด ฮอดไปที่นี่
โอ้ยบ่ได้ก็หลง
เอา
มองเอาโลด
ลงหู เอาให้เรากลมกันพี่น้อง ใส่
บ่มีในบอกมีสิ
นี่
โอ้เนี่ยกำลังโป่ง
<laughs> ได้บ่มี
อ๋อ
มันคือถอนนะสิ
เอามันนั่นดินผุๆนี่
สีเสียมเนาะ
ดินผุ
มันเป็นในบอกมีตัวบัดนี้
หัวปลากิน
บ่ของแท้
หารอไปอีก
ไม่เอา
ผู้ได้พ่อเท่านั้น
อันใดอีกแล้วบัดนี้
ผู้ได้พ่อ
ผู้ได้เหยียบน้ำ
เมื่อเฮ็ดไข่พอนะ
เนี่ย
ไปพี่น้องมานี่เปลี่ยนโคกเราเริ่มซีซีขึ้นมาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาทีมงานครับพี่น้องมื้อนี้ มาหลายผู้หลายคนเดี๋ยวกำลังไป
พ่อเราตีเกียรอ่ะ
บ่แม่นในบักมีตัว ไปพี่น้อง
ว่ามันในบอกมี
พาพี่พาน้องกับชมบรรยากาศโคกเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อแต่คนนั้นนี่แหละ
เอิ้นขวัญเข้ากับตาแล้ว
เอิ้นหมู่มันมา ป้าอยู่แจ้งแก่งคือมีผู้ใดเห็นวะ ตะเงือตะงอแต่พุ่นพี่น้องเอ้ย เปิดปึด มื้อนี้เอามีดเนาะพร้อมพุ่นน่ะระวังบาดมือเจ้าของเลยเหรอ
บ่ระวังอยู่
ลงไป หา ไปพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ผู้ใดพอเนี่ย
ฮะ
โอ้
พ่ออีกละติ
พุ่น
เอ้ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอานี่เพิ่นไว้ก่อน
เอา ไปพี่น้องมาไปทางไหนอีกวะเนี่ย
ไปเบิ่งทางผีก็พี่น้อง เบิ่งทางผีใจ
ไป ใจ
ไปล่ะ
เอ้าไม่ดีตาก่อนเนาะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบัน ไปเห็ดนี่ยัง ป่าน้ำเห็ด เอาเพื่อพ่ออีกดอกหนึ่ง
ก็เราน้ำมึงอะไร
โอ้ย พ่อปันใดเนาะพี่น้องเอ้ยเอา เหมือนพ่อปันกันครับ ไปพี่น้องอสมอละฝ้าน้ำก้นละทวนทวนอยู่ ไป เลาะต่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ที่รักพังกาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปละ
นั่นนั่นนั่นให้สาวซ้ำเอานั่น
ใจ
ไป
นั่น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 
เอาเลยเอาอีหลี
เอาเลย
โอ
เอาเหรียญ้เด้โอ้ยรุ่นไฟเนี่ย
คุณเจ้าคุณละ
รุ่นไฟบ่
ด่วน
จะมารุ่นผู้พอซะ
เอา
โอ้ยมันเอาบ่ได้เด้เนี่ยนั่ง
ได้
อี เห็นว่าก็เลยเนาะก็สิว่ารุ่นผู้โอ้
คนกระตา เอา
เฮ็ดเพิง
ก็เฮ็ดเพิงนั่นแหละ
โอ้ ยมาไม่ได้ปวกโอ้สาแลนมาขอโอ้พี่น้อง
เอามูลมาเลย
เฮ็ดเพิงโอ้ยเอาไป
เอา รอคนเพื่อกระตา
พี่น้อง ว่าเฮ็ดปวกแลนมายัง ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป เอารุ่นน้องเต่านี่เฮ็ดปวก
เอ๊ะพอแล้ว นั่นน่ะ
กินนู่นหน่อยนี่มุกกินนู่นแดงไง
ใส่บ่คือกันติ
มึงสิออกไหมเบิ่ง
ใส่
นั่น
โอ้เนี่ย
เออคนละอย่าง
กำลังหาความรู้นะแม่กินนู่นดู ใส่หูคนแม่กินนู่น ผู้ใดพอเฮ็ดแดง พี่น้องมาเลยเฮ็ดบ่ค่อยพอครับผู้ใดก็อวยใส่แม่กินนู่นเด้อพี่น้อง
กระตาบอล
ใส่
เฮ็ดแดง
โอ้เฮ็ดแดงพี่น้อง
อุ่นดอกนะ
ใส่
อืม
โอ้เนี่ย
นี่คือนู่นนี่ละติ ที่นู่นแดงตัวนี้แล้ววะ
ใส่โอ้นั่นน่ะโอ้แม่นอีหลี
นี่
โอ้กินโน่นแดงใส่ย่ายโอ้ เอา
มาเดิน
ปล่อยมันกินนู่นสิกับหัว
เอา
ส่วนไอพร้อม
เอามาใส่
เอาเขาว่าได้
นี่สิได้หาเก็บพี่หลอกอยู่พี่น้องเฮ็ดบ่
ใส่เห็ดอ่ะ
นี่
โอ้เนี่ยกำลังโผล่เห็ดดินตัวนี้
แม่นงามเนาะ
เห็ดดิน ฮะ
เฮ็ดคือกันน่ะ
คนข้างศอกของ บ่าวเหยียมพี่น้องเอ้ยเรียกว่าลูกสาวมันยี่ข้าวหมากนี่สถานฟ้า โอ้
ได้อีหลอกดิ
อีหลอกน้อยเอาไปอย่าง
เอาไปกิน
ไปกิน
มันกินได้ยี่ตีตัวซ้ำนี่
เอาได้ตัวเนาะ
โอ
เส้น
มาเว้า
้บ่ขี้ข้านปอกติ
ใส่ไข่หมดแดง
บ่ปอกไอ้ปุ้ยอันนี้มันอ่อนนี่กินได้เลยแม่นหยัง
แล้วบ้าง
นั่นเดี๋ยวให้ผู้ใดเหยียบ
นี่
เอาก็เป็นหา
มันเห็นว่านะ
ฮะ
ตัวน้อย
อันนี้มันน้อยโพด
ปล่อยให้มันใหญ่มันจะมาทำโกกเผาเถอะ
มันก็เป็นเห็นว่า เอามันนั่น
โอ้ยเคลียร์มันกำลังเริ่มหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
มันเหลือเท่านี้ล่ะไอ้
แล้วไปหอนนาน
เดือน
พวกมันเสีย
14 12เดือน12 หมดละ
มันดูนี่ทั้งนี้เอาอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยให้ซ้ำนั่นน่ะเฮ้ยมาซื้อสีอยากให้ซ้ำนั่นนะ
เอาให้แน่ขันบ่อึด
ไม่ยัง
โอ้ยมันนั่งลง
ก็หลายโคตร
เอาแน่เอาให้แน่
เอากดเป็นได้กี่คนแม่งกินนู่น
เป็นอยู่
นี่เด็ดนี่เด็ดต้นหนึ่งต้นมันใหญ่ต้นนี้คือบอก
เฮ้ย ไผบ่เห็นเนาะอันเห็นก็เอาตัว
ไป
เอาไปเสียง
เอาไปแกงใส่อันแม่เป้งนะเห็นไว้ละได้ห้างหมดแดง
แม่กินนู่นก็ก้นเป็นอยู่ว่าแม่นก้นเป็นแต่ ว่าแม่นด่าเป็นแต่ให้ผัวสนอกว่า
เฮ็ดให้เขาด่าเขาก็ด่าเลยทำความแม่
แม่น
ไป พูน ตีเข้าข้างเจ้าของตั้งหัก
เนี่ยพ่อแม่พ่อ
ใช่
เนี่ย
โอ้
เอ้ยรุ่นใดบุฮะ
มันเพอเวอร์ก็แต่ เรื่องกันก็ผู้พ่อคนละ
ขาละรุ่นเดียวกันละพี่น้องอ๋อ เห็ดไข่พี่น้อง โมมันกัน
เห็ดบ่ค่อยมันปานใดพี่น้องผู้แซ่ใส่แมงกินนู่นก็มี คนละคนแซ่ใส่หอดอีหลอก
พ่อยังเก่าหมดล่ะ เอาแต่พ่อได้ปน
ฮะ แม่น ก็ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้ ติดตามผลงานเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พร้อม ทีมงานครับ หลายคนหลายคนครับพี่น้องมื้อนี้ขึ้นโคกขึ้นป่า หามายามเบิ่งเห็ดครับพี่น้องหาพ้อเห็ดปวกตบลบอยู่ที่สันเด็ก ผู้พามาก็บ่แล้วนอนเฮียนก็โอ้เห็ดปวกออกเด้เห็ดปวกออกเด้อีสันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นะ เลาะเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
ตาผู้พ่อ เอ้ย
นี่เรานี่เรา
ไป
โอ้
โอ้ก็พี่พ่อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
พ่อได้เนาะ พี่น้อง
แทนเข้าพ่อดอกนึง
เอ้ย ขาบักเงาเลย ไปหลายโคกล่ะ
เฮ็ดปวกบ่ล่ะ
เห็ดไข่
ห้อมกันเราสิได้ปนอยี่ตีปลาปุ๋ย
เห็ดไข่เห็ดไข่
อ๋อเห็ดบ่ค่อยออกปานใดพี่น้องเอ้ย
ห้อมกันเราสิปอปน
ไปทางไหนหมดล่ะ
เอาปนบ่
ยังจักจั่นห้องพี่น้องเอ้ย
หอม เอาตั้งเนาะ
ทางไหนหมด
ใส่ดังไว้ก็หอมน้ำมันปนนี่ล่ะ
ห่วยห่วยอยู่ หาเห็ดหาเก็บต้นหลอก
เนี่ยเสียงจักรจันทร์ เรียไร
โบ
หอม หอมเห็ดไข่ ว่าไง มันแค่ที่เอาข้างนอก
ไป
นี่แล้วพี่น้องเอ้ยจะมีก็เอาล่ะ
ไม่โอ้ตัวนี้กำลังหายากพี่น้อง
เอา หายากคัก เด็ดปุ้นอยู่ดอกพี่กำลัง
เลย
คน
อ๋อ
โอ้ยหอม
ได้แต่แกงนี่ล่ะ
แข็งอีหลอก
แกงอีหลี
ใส่เห็ดอ่ะ โอ้เห็ดไข่ตัวนี้ อ่ะอีหลอก
ถูกตัวนี้ ถูก
อ๋อ
แกงอีหลอกจะเฮ็ดไข่นี่
แดดครับพี่น้องโอ
ป้าขาบักไง
้ ขา แดดครับแดดเนี่ย
บ่ได้อันหนึงก็เอาหนึ่งล่ะ
อ่ะอีหลอกครับ
เปิดกินอยู่อู้พี่น้อง
เอาละมันถึงแดด
หอมหอมหอมเอาลงไปล้าง
มื้อนี้บ่มานปานใด ยายหูรูใส่กินูนแดง ได้ไปแต่ได้ตำบ่ละยายกินูนแดง หรือว่าตัวเดียวก็ตำได้ ฮะ
นี่ไปที่รุ่นน้อย
หอดไป
โอ้ยบ่ใส่ใจเด้เนี่ย
เอา บู๊ยกันนะบ่ใส่ใจดิ
นั่นดิ
นั่นดี
เอ็ดแลดอยู่ทอขีดตานี่
โอ้ ยเอา ขี้ตานี่มาก่อนใหญ่ปานนี้ แม่นอยู่ติ ตาดีแท้ แม่นบ่ยาย
เดี๋ยวกันเด้อ
แม่นบ่ นี่ตาดีโอ้แม่นอีหลีปะโต
คิดว่านะ
ตาดีแต่ผู้เฒ่าหยังว่าตาดีแท้ โอ้ยเต็มขวดของเราอีหลีแต่ละ มานี่ได้เคี้ยวหมากว่าตาดีปานนี้ ไป
อะไรก็เห็นอยู่
แม่นอยู่ก็ได้หลายกว่าเห็ดนี่ล่ะแม่กินนู่น ไป
โอ้
เห็ดบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ย
แซ่ใส่แม่กินนู่นไปนำ พาพี่พาน้องครับขึ้นโกขึ้นเราเด้อมือหมานมือบ่หมานครับพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาการหาอยู่หากิน อะไรหยังกินนู่น ไปกวนซอยกันซ้ำได้ไปปน
ใจ
เออ ไป
มันจับผม
มื้อใดอันโคได้ออกให้เพิ่นโทรบอกกันเฮา สิพาไปเก็บไม้ดอก อีหยังกัน น้อยๆนี่ อีหยังเฮ็ดตะปอน้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะออกมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่หมานครับทีมงานน่าจอยไปตามๆกันครับพี่น้องพองแดดเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อดอก
ไป
ปนหนึ่ง
เออ
ปนหนึ่งอยู่ดอก
ปีนี้ไม่ได้ล้วนงวดนี้ไม่ได้
ปนอยู่ดอก
บ่หมานบันไดพี่น้องนี่
นี่ปนล่ะพี่น้องมานี่
อีหยังนี่
เริ่มไหวไปแล้ว
โอ้มาโคกเลยกล้วย
เดี๋ยวมันจะได้เต็มตา
เริ่มไหวไปแล้ว
ปวดให้เต็มตา
ตลอดตลอด
เดี๋ยว
เริ่มไหวเริ่มนั่นไปแล้ว
เอาตัว
เอาอีหยังคุณไปถ่ายอยู่แปลง
คือได้เสริมสวยแท้
นี่ลาแปลง
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนเอาแป้งมาพร้อม
จะฝากมาไทยของแอ๋วของแอ๋ท่านได้เก็บล่ำท่านลงมือนะมู
ขยะตีให้หยัง
โอ
บุ้ยใหญ่มันเจ็บจังเม็ด
้
ท่านเลยไม่นู่นหลายตัวนี่
ใหญ่ไม่ได้เจ็บ
ปวดแล้วอะไรแม่งกินนู่นพ่อปนมาเด้อ
โอ้ ยเราก็มากินนู่นคักๆเด้อเนี่ย
ปวด
แต่ว่าได้จักดอก
ใหญ่มันได้จักดอก
ท่านลงมือท่านไหนลงมือเสือท่านเอาแต่
ใหญ่มันลงคนเดียวได้ปน
เอา
เอากระตาเป้าไปปิดคลิปนี่นะ
แล้ว
ของเจ้าแต่งานนั่นได้หลายก็มัว
นี่ละพี่จิ๊บอ่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวไล่ก็หมูเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ยยายหูก็ได้แมงกินูนเด้อพี่น้องพุ่น
เอา ปนอยู่ดอกพี่น้องได้ปน
วันนี้
ใส่แมงกินูนยายหูเด้อ
อยู่ดอก
ไอ้ว่าลง
เก็บให้เด้
เห็ดก็เลยปนอยู่ดอก
มื้อนี้บ่ทันได้
เนี่ย เห็ดป่นอยู่ดอกเห็ดป่นอยู่
นี่ แมงกินูน
เฮ็ดบ่ออก
ดอก
ยายหูพี่น้อง
นี่เราก็สิได้ตำป่นหนึ่งอยู่ดอกงาน
โอ้ยนั่นแหล้ว
ได้ลาบ
อันนี้คือใบตองปลูกดีแต่
ใส่ข้าวคั่วหลาย
เออ
เอา
ๆใส่ข้าวคั่ว
เฮ็ดบ่ออก
เห็ดสองดอก
หอมๆหลาย
ใบตอง
เอา
เก็บ
ปลูกนี่
ดอกนึงมันมาปุยถิ่มใส่นี่เดี๋ยวนี้นั่น
บ่ทันได้เก็บน้ำหมู่ คันเก็บได้หลายกว่านี้มาบ่ทันหมู่
มาบ่ทันหมู่ว่าติ
เบิ่งแน่นี่
อ้างเพิ่นก็เลยถอดดอก
เดียวหันจะมาพอแห้งมาแห้งสิน
พี่น้องมือมันมือประมาณแล้วเนาะพี่น้อง
มันก็ได้หันข้างใส่หมูแถวนี้ก็ได้
เฮ็ดมัน
มือมันมือบ่มัน
เฮ็ดมันเศร้าออก
มือมันกับมัน
เฮ็ดมันอัน
เป็นกำลัง
ไปเก็บ
ได้
ใจให้แน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ประมาณจ้ะ
เอามื้อนี้ครับพี่น้องพี่น้องครับมาหาจิ้มเห็ดครับพี่น้องบ่หมานปานใดได้แมงกินูนหรือว่าอีหลอกอีไล่บ้านเฮาล่ะครับอีไล่น้อยอีหลอกน้อยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขแก่เก็บเจ้าขายยาจนร่ำรวยสู้ขุดสุขคนครับผู้เบิ่งหายรวยๆผู้กำลังสิเบิ่งกำลังสิรวยเด้อพี่น้องหลายคลิปนี้ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
จ้า
ะ
เดี๋ยวรอบรุ่นครับพี่น้องมือหมานมือบ่หมานหาไปพ้อโคกมัน
เอารุ่นสิมันอยู่
เอาละเพิ่นเบิ่งคักระยะไอเพิ่น